สวัสดีค่ะ วันนี้ SP Family พรพรก็ เก็บภาพ มะม่วงเบานะคะ นี่คือต้นมะม่วงเบาหน้าบ้าน อันนี้นี่ช่อนี้ก็ นี่ดูใกล้ๆนี่ค่ะ นี่ก็ถ้าจะกินก็เก็บได้แล้วแบบนี้ มาดูอันต่อไปนี่เลย มาดูจุดอื่นกันนะคะ อันนี้ก็คือฝั่งข้างนอกรั้วนี่ค่ะ นี่อยู่ตรงยอดมะยมก็มี นี่ ดูข้างบนกัน นู่น นี่ ช่อข้างบนมีใครเห็นไหมคะ นู่น จะเก็บถึงไหมเนี่ย ยอดเกือบถึงสายไฟเลย มาดูฝั่งนี้อีก เห็นไหมคะ ก็จะมีทยอยออกมาให้เก็บ ได้กินได้ตลอด แต่ก็ไม่ชอบของเปรี้ยวเนาะ มันก็จะอยู่คาต้นแบบนี้ พอใกล้สุกแล้วค่อยเก็บ นี่ให้ดูใกล้ๆอ่ะ ช่อข้างบน มีลูกเล็กด้วยแล้วก็เป็นดอกด้วย นี่อีกฝั่งหนึ่งก็มีค่ะนู่น จะเห็นไหมนะ นี่ มะม่วงเบา มีนกทำรังอยู่ด้วยข้างบน ปลูกติดกับต้นมะยม มะยมนี้ก็มีลูกไม่เคยขาดค่ะ ก็เอามาฝากกันแค่นี้นะคะ กับมะม่วงเบาต้นหน้าบ้าน ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีให้กินเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ